กติกานะคะ เวลาที่ให้ใช้นะคะคือเจ็ดนาทีนะคะเจ็ดนาทีนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ ใช้เวลาไป สิบสี่นาทีห้าวินาทีนะคะ เกินไปเจ็ดนาทีห้าวินาทีนะคะ เบอร์สองนะคะ เบอร์สองใช้เวลาไปเจ็ดนาทีสี่สิบหกวินาทีนะคะ เกินไปแค่สี่สิบหกวินาทีนะคะ เบอร์สามนะคะ ใช้เวลาไปสิบเอ็ดนาทียี่สิบสองวินาทีนะคะ ต่อไปนะคะ ขอให้ น้องๆผู้ลงสมัครประธานคณะสีทั้งสามเบอร์เลยนะคะ ออกมาด้านหน้านะคะ เพื่อมา debate หน่อยค่ะ น้องทาทา น้องพิมพ์ น้องเค้กนะคะ ต่อไปจะเป็นการ debate นะคะ ไหนเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม โอเค ใครจะจับก่อนคะ ถ้าให้เลือกระหว่างงาน perfect แต่เหลือคนมาทำงานแค่สิบกว่าคน แล้วงานชิ้นนี้ทำให้น้องต้องเหนื่อยมาก กับงานที่ออกมาดีที่สุด แต่ไม่ perfect แต่ทำออกมาจากน้ำใจของเพื่อนทุกคน โดยทุกคนช่วยกันทำงาน น้องจะเลือกแบบไหน เพราะอะไรคะ
แน่นอนค่ะ ก็ต้องเลือกงานที่ทุกคนช่วยกันทำค่ะ เพราะมันจะมีความสุขกว่างานที่ทำสิบคน จากประสบการณ์ตรงเมื่อกี้นี้ มันแย่มาก แต่พอเราช่วยกันทำสองวันสุดท้ายอ่ะ มันเจ๋งมาก แล้วมันก็ออกมาได้แค่นี้แต่มันก็ดีที่สุดแล้วอ่ะ จริงไหมเนอะ ขอบคุณค่ะ
น้องพิมพ์เบอร์สองนะคะ น้องพิมพ์เบอร์สอง ต่อไปค่ะ
เติมเติม
ถ้าน้องได้เป็นประธานคณะสีแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วน้องต้องทำงานอยู่ห้องเดียว น้องจะแก้น้องจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ก็คือ ถ้าเกิดว่าทำงานอยู่ห้องเดียวเนี่ยก็ คงจะลำบากน่าดูแต่ว่าก็คง ก็คงแบบว่า ช่วยช่วยกันถึงแม้ว่าห้องเราจะคนน้อย หรือจะทำแค่ห้องเดียวก็พอก็คือยังไงเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องเค้กเบอร์สามค่ะ ต่อไปน้องทาทาพี่เปิดเลยนะ ตื่นเต้นไหมขึ้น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  คำถามยากนะคะคำถามเด็ดของวันเลยนะคะ ถ้าน้องเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วน้องยังแก้ปัญหากับเพื่อนไม่ได้น้องคิดว่าน้องจะตัดบทการแก้ปัญหาด้วยวิธีใดและจะทำอย่างไรให้งานดำเนินต่อไปอย่างไรคะ
ค่ะ เวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ซึ่งทุกคนต้องการเวลา เวลาย้อนกลับไปไม่ได้ เวลาเร่งเราเร่งขึ้นไปด้านหน้าไม่ได้ แต่ที่แต่ว่าเออหนูเชื่อค่ะเพราะว่า เวลาที่เราอยู่ตรงเนี้ยณตรงตรงเนี้ยเราสามารถทำให้มันดีที่สุดได้ถึงแม้จะเหลือแค่หนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวินาทีก็ตามค่ะ ค่ะก็ ก็จะทำเวลานะตรงนี้ให้ดีที่สุดถึงแม้ ทุกคนจะไม่พร้อมกันแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีหนูคนนึงที่หนูที่ตั้งใจทำแล้วก็ พร้อมที่จะทำค่ะ ถึงแม้จะเป็นแค่หนูคนเดียวก็ทำแต่หนูก็จะทำค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องทาทาเบอร์หนึ่งนะคะขอบคุณน้องๆทั้งสามคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ